ปลาจีนพี่น้อง อุ้ยนี่ส่วนท้องมันนี่แซ่บขนาด ปลาจีนส้มปลาจีน อันนี้ส้มปลาตะเพียนครับผมพี่น้อง พี่น้องอยากได้สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ กิโล ร้อย ร้อยแปดสิบบาทครับผม ปลาส้ม ผู้ใดอยากได้สั่งได้อู้นี่ แซ่บๆเลย มีมีสองปลา มีปลาจีนกับปลาตะเพียน สับไก่ สับไก่มันนะ ลูกชาย
เมื่อวานนี้ข้อยลืมป้อนข้าวหมา
ลูกชายมาถ่า เอาเอาเอามันหล่นแล้ว คาบละสองไม้ กล่องคือว่าโฟกัสว่ะ
มัวบ่
ข้าวกับไก่นะครับ
สิกินแบบอิ่มแป้เลยพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้สนใจสั่งได้เด้อปลาส้มแซ่บๆพี่น้อง เอาไปทอดเอาไปทอดเอาไปนึ่งก็ได้ ปลาตะเพียนมัน ปลาจีนก็แซ่บ ปลาจีนสิ มีก้างใหญ่ไหมบ่ค่อยมีก้างแต่ว่าปลาตะเพียน ก็อาจสิมีก้างแน่ แต่ว่าความมันนี่อู้ยปลาตะเพียนแซ่บครับผม เนาะ เอา จานล้างไว้แล้ว
นั่งลงนั่งลง นั่งนั่ง
บ่มีนาง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดอกไม้ตาไหนงามบ่
ไหน
กำลังดื้อพี่น้อง
อย่าขวดอย่าขวดอย่าขวด
เห็นบ่
ตบมองหูเด้
ขวดขี้ดิน กำลังไงกำลังดื้อกำลังเห่า เฝ้าบ้านดีดี
พอบ้านดี
สุดยอดเลย
เราคนแปลกหน้า
เห่าคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านเนี่ย เห่าอย่างเดียวเลย เมื่อวานแม่เพิ่นลืม ลืมอิหยังบุซักผ้าซักแพรเฮ็ดงานหลายอย่างลืมเอาข้าวให้หมา จนว่า จนว่าเที่ยงจนว่าบ่ายพู้น หมาบ่ได้กินข้าวโอ้ยว่ะ ข้อยลืมเอาข้าวให้หมาเฮ้ยว่าซั้น จนว่าบ่ายแหมจนว่าบ่ายโมง เพิ่นก็คือจั่งสิหิวน่ะกินน้ำหมดแอ่งเลย เพราะว่าตาหน่อยเอาน้ำไว้ใส่ไว้ให้ เอาน้ำใส่ไว้ให้ตลอดใส่ในถังใส่ในแอ่งน้ำแหม หม้อหม้อเขาเอิ้นว่าหม้อหยังวะ หม้อจิ้มจุ่มแหม น้ำมันก็สิเย็นสดชื่นอยู่ตลอดแหมพี่น้อง ก็คือจั่งใส่แอ่งแอ่งดินบ้านเรานั่นล่ะ อืมตาหน่อยเอาใส่หั้นไว้ให้แก อืม <laughs> เป็นหยังน้อ กระดูกคาเขียวบ่ กระดูกคาเขียว <laughs> ออกแล้ว อืม เนี่ยมันสับ แต่ว่าซุมื้อสับชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ขึ้น มาบ้านๆเฮาครับผม ลางมื้อบ่ได้ขายไก่ ก็ซื้อโครงไก่มาต้มให้ครับผมมาต้มพะโล้ มาต้มให้ ซื้อโครงไก่ มาสับมามาต้มให้ บางมื้อก็ได้ขายไก่จั่งซี้ก็ แม่เพิ่นก็ไปซื้อไก่มาไว้ ซื้อนำตาหน่อยมาไว้ให้เพิ่น อืม เมื่อวานซื้อหนังมา ซื้อหนังมาหกสิบบาทแม่เพิ่น ที่แรกเพิ่นว่าสิเอาโครงนั่นล่ะตาหน่อยขายโครงหมดแล้ว ก็เหลือแต่หนังไก่หกไม้ เพิ่นได้ซื้อมาให้ลูกเพิ่น เลี้ยงตับ หมด ไข่ตุ๋นกินข้าวหลายไปมื้อ
อิหยังก็เถอะ
ไข่ตุ๋นกินข้าวหลาย เริ่มใหญ่เป็นบ่าวเด้อใช้พลังงานหลาย กำลังแขวกำลัง แขวกำลังคม แขวกำลังคมจักอิหยัง จักไปเอาถุงพลาสติกอยู่ไสบ่มากัดเต็มข้างบ้านอยู่พุ่นฟังพุ่น ตาหน่อยเก็บนำก็บ่ทัน รับแขวแหมแขวเพิ่นกำลังคม คือจั่งจั่งซี้ล่ะ อืม ดมกลิ่นแล้วก็ขวดขวดขวดจักขวดหาหยัง อืม ต้นไม้ดอกไม้ตาหน่อย อืม หม้องใดชื้นชื้นหม้องใดเพิ่นดมกลิ่นเห็นมันขวด เห็นบ่ ตาหน่อยปลูกดอกไม้ไว้นี่ก็ขวด <laughs> นี่ อ่า ปลูกดอกไม้ไว้ มากวาด ต้นมะเขียบ มะเขือกินกับ กินกับอัน ส้มโอ้ยปลา อิหยังเกาะเขาเอิ้น ส้มปลาน้อยแหมแซ่บเดะนี่ ให้มันให้มันสุกก่อนเริ่มสุกแล้วพี่น้องนี่ เริ่มสุกผักขา ผักขาแตกยอดงามเลย ตาหน่อยตาหน่อยหั่นลง ฮะไปก่อนพี่น้อง กินเกลี้ยงตับ สวัสดีครับไข่ต้มไข่ตุ๋น